ใกล้สิ้นเดือนมกราเต็มทีแล้วนะครับ ใกล้ ล็อกดาวน์ครั้งที่สองนะครับ ผมก็อยู่ที่ลิมาได้หนึ่งปีหนึ่งวันนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดูใน YouTube ตอนนี้ก็มี Subscriber สองร้อยหนึ่ง คนนะครับทำให้เวลาในการที่จะมี Subscriber ครบ สองพัน คนของผมเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเนี่ยผมจะมี Subscriber สองพัน คนเนี่ยนะฮะ <laughs> คือต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปี แต่ตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้เวลา สิบ ปีนะฮะ ประมาณ หกสิบ กว่านะฮะ ซึ่งก็ถือว่าหนุ่มมากนะฮะ ตอนนั้นคุณทรัมป์เนี่ยยังจัดรายการ เป็น host ของ Reality ที วี Show อยู่เลยนะฮะ ยังจัดรายการอะไรต่างๆนานาจัด ประกวด Miss Universe อะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ คุณทรัมป์ตอนนั้นยังหนุ่มมากนะฮะ ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็ เนี่ยนะฮะ คือผมคิดว่าคนเราเนี่ยจริงๆเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ถ้าเราไม่ย่อท้อนะฮะ เราก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพได้นะครับ